สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวอสกหทุกท่านเลย สวัสดีในยามสายนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสั้น ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับในคลิปนี้นะคะขออนุญาตที่จะมาตามติดมารายงานข่าวสารของเจ้าคุณพระเนาะเพราะว่าก็มีพวกบรรดาแฟนคลับของเจ้าคุณพระก็รอฟังข่าวของเจ้าคุณพระอยู่ อยากจะให้คุณพระได้กลับมานะ เพราะว่าเจ้าคุณพระก็หายไปนานมาก หลังจากที่มีข่าวการพระราชทานภาพประกาศนียบัตรของทางเจ้าคุณพระเนาะหลังจากนั้นก็เงียบหายไปเลย แต่ว่าก็จะมีข่าวนะคะของธรรมนาวาวัง อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ซึ่งเราก็เคยตั้งข้อสังเกตนะว่าแปลกมากค่ะ แปลกมากเราก็ไม่ได้อยากที่จะไปขัดนะ เพราะว่าทางกลุ่มของคนที่เขาสนับสนุนทางพระราชินีเนาะเขาก็พยายามที่จะต่อต้าน มีทั้งฆราวาสแล้วก็มีทั้งพระด้วยนะ ที่เขารวมตัวกันในการตรวจสอบทางพระต้น แล้วก็เอาหลักธรรมคำสอนออกมาตีแผ่เอาออกมาวิพากษ์วิจารณ์กัน ซึ่งมันก็น่าแปลกนะ ที่มีการชี้หลายๆจุดว่าพระต้นหลักธรรมคำสอนดูแปลกมาก ดูนอกรีตดูไม่ตรงกับพระไตรปิฎก แต่มันก็เป็นที่น่าสังเกตนะ ตรงนี้มีก็อยากให้หลายๆคนนะคะ ช่วยกันแสดงความคิดเห็น ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนคลับของใครก็ตามของทางพระราชินีของทางเจ้าคุณพระ สามารถที่จะร่วมกันแชร์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ว่าคุณคิดเห็นในประเด็นนี้อย่างไร ว่าธรรมนาวาวังนั้นอันตรายไหม ควรที่จะปล่อยผ่านไหม หรือว่าคิดว่ามันเป็นภัยของความมั่นคงตามที่เขาได้เคลมเอาไว้ หรือว่าเป็นภัยต่อศาสนาทำให้ศาสนาเสื่อมบิดเบือน ก็สามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า สำหรับในประเด็นนี้นะคะเราก็มองว่า ทำไมมีการตรวจสอบกันหนักหน่วงขนาดนี้ แต่ทำไมธรรมนาวาวังก็ยังได้รับการรันต่อไป มีการผลักดันนะคะ มีงานอยู่แทบจะทุกวันเลย แล้วเมื่อที่ผ่านมานี้ก็มีงานใหญ่ของเขาด้วยนะ มีการสอนมีการอบรม แล้วก็มีดาราไปเข้าร่วมด้วย ก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่าคนที่เป็นพิธีกรก็คือครูเงาะ ครูเงาะก็คร่ำวอดอยู่ในวงการบันเทิงนะ เป็นพิธีกรที่มีความสามารถเฉพาะตัวเลยในการพูด ดังนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าก็มีดาราไปเข้าร่วมด้วย โอ้อันนี้ก็เรียกว่าก็เป็นความยิ่งใหญ่นะ ซึ่งเราก็แปลกใจไงว่า แล้วทำไมยังได้รับการเชิดชู ยังไม่ได้เห็นถูกหั่น หรือว่าถูกสับ หรือว่าถูกแบน ถูกระงับอะไรเหมือนที่กลุ่มของคนที่สนับสนุนพระราชินีเขาได้เคลมเอาไว้ อันนี้มี่ก็แค่ตั้งข้อสังเกตนะคะ ก็ขึ้นอยู่ว่าเพื่อนๆแหละว่าเพื่อนๆจะแสดงความคิดเห็นอย่างไร ส่วนข่าวของเจ้าคุณพระในวันนี้นะคะที่เราจะนำมาเสนอก็คือ หลังจากที่ห่างหายไประยะหนึ่งปล่อยให้ลูกไล่หรือว่าปล่อยให้ราชองครักษ์ทั้งหลายได้เติบโต มีเส้นทางในการ เป็นใหญ่เป็นโตไหมเติบโตด้วยนามสกุลของตัวเอง มียศที่แทบจะแซงหน้าทางเจ้าคุณพระไปแล้ว อันนี้ถือว่าน่าคิดมากนะคะ เพราะว่าเราพูดไปแล้วเนาะว่า หลายๆคนเลยก้าวขึ้นสู่พลตรีหญิง แล้วก็มีแนวโน้มนะคะว่าจะเป็นคนโปรด ได้รับการพระราชทานอะไรมากมาย รวมทั้งได้รับการโปรดเกล้าให้ไปเป็นผู้แทนพระองค์ในการปฏิบัติภารกิจด้วย อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่พิเศษมากกว่าคนอื่นอย่างเห็นได้ชัด อย่างคนอื่นอาจจะยังไม่ได้รับการออกหน้านะคะ แต่ว่าณปัจจุบันนี้ที่เราเห็นถึงความวิเศษเลยจริงๆ ที่มีข่าวว่ามาแรงนะคะ น่าจะเป็นเจ้าจอมเบอร์หนึ่งหรือเปล่า ทำให้หลายๆคนอาจจะหลงลืมทางเจ้าคุณพระไปเลยก็ได้ เพราะว่าคนนี้มาแรงจริงๆค่ะ คนที่เคย มีการแซวนะว่าโอ้โหทำไมแม้กระทั่งโบสถ์นะคะ หรือว่า พรมหรือว่าผ้าม่านอะไรในวัดในวังอะไรนี้เป็นสีชมพูไปหมดเลย รวมทั้งข้าวของพระราชทานด้วยนะ เหมือนชุดสังฆทานอะไร กล่องหรือว่าข้าวของพระราชทานก็จะเป็นธีมสีเหลืองกับสีชมพู ทำให้หลายๆคนก็มองว่านี่จะเป็นการขึ้นมาที่อาจจะเบียดบังไปทางเจ้าคุณพระให้หายไปเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเขามีความเด่นดัง อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของทางคุณหญิงอรอนงค์นะคะที่มาแรง และอีกคนหนึ่งที่มาแรงด้วยเช่นกันก็คือคุณหญิงประภัสสร อีกคนหนึ่งที่ตามมาติดๆณตอนนี้นะคะ เดี๋ยวมี่ก็จะรายงานต่อไปก็คือคุณหญิงชยุตรา คนนี้ก็มีนามสกุลเป็นของตัวเองแล้วด้วย ดังนั้นเดี๋ยวจะมีรายงานเพิ่มเติมของคุณหญิงชยุตราที่มองว่าน่าจะเป็นคนโปรดอีกคนนึง คุณคิดดูละกันว่าในภาวะแบบเนี้ยที่คนที่เคยเป็นลูกน้องของเจ้าคุณพระเติบโตกันหมดแล้ว ในขณะที่เจ้าคุณพระก็หายไปทำให้คนที่เป็นแฟนคลับของเจ้าคุณพระก็รู้สึกเป็นห่วงไม่น้อยเลย ดังนั้นในวันนี้นะคะ เราจะมารายงานข่าวสารที่เป็นความคืบหน้าของเจ้าคุณพระ แล้วก็มีสิ่งที่เป็นข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆนะอยากให้เพื่อนๆร่วมกันแสดงความคิดเห็นด้วยว่าคุณคิดเห็นอย่างไรในประเด็นนี้ โอเค เรามาดูกันที่ข่าวสารนะคะนี่เป็นของทาง เว็บไซต์ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เชิญพวงมาลาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปวางที่หน้าหีบศพพระสุทธิธรรมโสภณ หรือสุทธิพงษ์ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามธรรมยุต และอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าวังเลิง ในวันที่ 31 ตุลาคม 2567 เวลา 17 นาฬิกา ณ ศาลาสิริปุญโญ วัดป่าวังเลิง ตำบลท่าขอนยาง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายวิบูลย์ แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เชิญพวงมาลาพระราชทานส่วนพระองค์ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพวงมาลาประทานเจ้าคุณพระสิรินาถพิลาสกัลยาณี ไปวางที่หน้าหีบศพพระสุทธิธรรมโสภณ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม และอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าวังเลิง โดยมีว่าที่นายกองเอกเสนีมโน รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธี ทั้งนี้พระเดชพระคุณพระสุทธิธรรมโสภณ มรณภาพด้วยอาการสงบ เมื่อวันจันทร์ที่ 21 ตุลาคม 2567 เวลา 6 นาฬิกา 50 นาที ณ โรงพยาบาลมหาสารคาม อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม สิริรวมอายุ 81 ปี 35 พรรษา อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางเว็บไซต์ประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคามด้วย อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นทางการนิดนึงเนาะ ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าในครั้งเนี้ยมันรอดพ้นหูตาของทางคนที่สนับสนุนพระราชินีไปเปล่า ก่อนหน้านี้นะคะทางกลุ่มเนี้ยเขาก็จะมีการมอนิเตอร์ มีการตรวจสอบ โดยเฉพาะใน Facebook เนี่ยแหละ เพราะว่าใน Facebook มันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยเป็นทางการนะคะ เหมือนทำกันเองอะไรประมาณเนี้ย ก็สามารถที่จะเลือกใช้คำอะไรที่ไม่ค่อยที่จะมีคนตรวจสอบ ทีนี้ทางกลุ่มนี้เขาจะเข้าไปตรวจสอบบ่อยๆเลยสำหรับวัดหรือว่าใครที่เป็นสายของเจ้าคุณพระที่มีการอวยเกินงาม โดยเขามองว่าคำว่าพวงมาลานั้นจะสงวนไว้ใช้สำหรับเจ้าเท่านั้น เชื้อพระวงศ์เท่านั้น คุณสังเกตไหมคะว่าในเนื้อข่าวนี้มันจะมีความแตกต่างกัน แต่ก็ถือได้ว่าเป็นความพิเศษนะ เพราะเราเคยพูดไปแล้วเนาะว่ากลุ่มของคนที่ต่อต้านเจ้าคุณพระเนี่ยเขาไปตรวจสอบตามเพจต่างๆที่ใช้คำว่าพวงมาลา เขาบอกไม่ได้ใช้ไม่ได้ พวงมาลานี่คือสงวนไว้ บาทบริจาริกาสามัญชนไม่สามารถใช้คำว่าพวงมาลาได้ ถ้าจะใช้คือให้ใช้คำว่าพวงหรีดแค่นั้นจบ คุณอย่าเผยอหน้า ประมาณนี้ทำให้นักวิชาการบางคนหน้าม้านไปเลยนะ พระเพลอะนี่คือต้องแก้ไขโพสต์เพื่อที่จะยอมให้กับเขาเลย บางทีต้องมีการลบรูปลบโพสต์หนีกันเลยทีเดียว แต่ในโพสต์นี้สังเกตนะคะว่าเขาใช้คำว่าพวงมาลา แต่ก็มีความต่างอยู่เล็กน้อยนะคะ เรามาดูกันเขาบอกว่าเชิญพวงมาลาพระราชทานส่วนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพวงมาลาประทาน เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เขาใช้คำว่าพวงมาลาเหมือนกันแต่มีความต่างตรงที่ว่าในหลวงกับพระราชินีจะใช้คำว่าพวงมาลาพระราชทาน แต่ของเจ้าคุณพระเขาใช้คำว่าพวงมาลาประทาน ก็ถือว่าเป็นเกียรตินั่นแหละ แต่ถ้าโชคไม่ดีไปเข้าหูเข้าตาของคนที่เขาสนับสนุนทางพระราชินีเราก็ไม่แน่ใจจริงๆนะคะว่าเขาจะกล้าเข้าไปติติงในเพจที่มันเป็นลักษณะเว็บไซต์แบบนี้หรือเปล่า เพราะเขาบอกว่าเขานั้นได้รับการสนับสนุนจากคนเบื้องบน แต่นี้ก็ถือว่าน่าแปลกนะว่าถ้าได้รับการสนับสนุนจากเบื้องบนจริง หรือว่าในสำนักพระราชวังจริงทำไมโครงการธรรมนาวาวังยังได้รับการขยายความต่อไป ขนาดโรงเรียนนายร้อยอะไรก็ยังมีเข้าไปแทรกซึมยังมีเข้าไปเผยแผ่ เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าน่าคิดนะคะ ดังนั้นในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติอย่างสูงสุดแหละ อย่างที่เราทราบกันอยู่นะคะว่าถึงแม้ว่าเจ้าคุณพระจะไม่ได้อยู่ในประเทศไทย แต่ก็ยังคงมีข่าว อย่างในงานนี้ทุกคนคงจะเห็นนะคะว่ามีพวงมาลาเพียงแค่3พวงเท่านั้นเองนะ มีของในหลวงมีของพระราชินี แล้วก็ของเจ้าคุณพระ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าจะไม่มีก็คงได้ แต่เพราะอะไรถึงต้องมีก็แสดงว่าในหลวง ยังทรงเอ็นดูยังคงมีความรักให้กับทางเจ้าคุณพระถึงได้เชิดชูมีพวงมาลาเรียงกัน3พวง อันนี้เพื่อนๆเห็นด้วยหรือเปล่า ดังนั้นในคลิปนี้ก็จะเป็นการอัปเดตข่าวสั้นๆนะคะ ว่าเจ้าคุณพระก็ยังคงมีข่าว ยังคงมีพวงมาลา ยังคงมีพวงดอกไม้พวงหรีด ให้ประชาชนคนที่สนับสนุนเจ้าคุณพระได้หายคิดถึง ส่วนในเรื่องของโครงการธรรมนาวาวังนะคะ มีก็กะว่าจะแยกไปในคลิปหนึ่งเพราะว่านี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกมาก แปลกมากตรงที่ว่าทำไมยังได้รับการสนับสนุนมาจากในรั้วในวัง ดังนั้นครั้งนี้นะคะศึกวังหลวงของทางกลุ่ม คนที่ต่อต้านเจ้าคุณพระกับคนที่สนับสนุนทางเจ้าคุณพระใครจะอยู่ใครจะไป งานนี้เรียกว่าฟาดฟันกันอย่างถึงที่สุดยังไม่พอนะ กลุ่มของคนที่สนับสนุนพระราชินีอาจจะเหนื่อยหน่อย ทุกคนคงจะเห็นนะคะ ตอนนี้มีนางในออกมาเยอะมาก เยอะมากอาจจะเข้าข่ายของการน่าชื่นอกตรมหรือเปล่า อันนี้หลายๆคนก็อาจจะมีความสะใจนะ คนที่สนับสนุนทางเจ้าคุณพระก็บอกว่า โอ้ อย่างเงี้ยดีนะ เหมือนกับว่าถึงแม้ว่าเจ้าคุณพระจะไม่ได้กลับมา แต่ก็มีนางในคนอื่นเข้ามาแบ่งความรักมาแชร์ความรักไปจากคนที่เป็นเมนหลัก แต่มิเชื่อว่าลึกๆแล้วอะเนาะผู้หญิงก็คงจะไม่ค่อยสบายใจหรอกว่าถึงแม้ว่าจะมีคนเล็กๆที่ขึ้นมาแชร์ความรักไปจากเมนหลักก็จริง แต่ลึกๆแล้วมันก็เหมือนกับว่าตัวเองก็ถูกแชร์ความรักออกไปด้วยเช่นกัน หมายถึงเจ้าคุณพระนะคะ ดังนั้นทั้งสองฝ่ายตอนนี้ก็ต่างเยาะเย้ยซึ่งกันและกันมิได้ไปอ่านมามิได้ไปเจอมานะ เพราะว่าในใต้คลิปของเราเนี่ยก็จะมีคนเขาก็หัวเราะเยาะว่า โอ้ยออกมาเยอะๆอย่างเงี้ยดี ป่านเนี้ยพวกบรรดาแฟนคลับหรือว่าติ่งของพวกราชินีเนี่ยป่านนี้ไม่อกแตกตายไปแล้วหรอ สะใจจริงๆเลยออกมากันเยอะๆออกมากันเยอะๆเลย แต่คุณรู้ไหมเอ่ยว่าในทำนองเดียวกันทางกลุ่มของคนที่สนับสนุนพระราชินี หรือว่าต่อต้านทางเจ้าคุณพระเขาก็สะใจเหมือนกันนะเขาก็สะใจว่าดีออกมาอย่างเงี้ยทำให้เจ้าคุณพระนั้นรู้สึกอยากจะกรี๊ดสลบเลย เพราะอะไร เพราะคุณนั้นก็ไม่สามารถที่จะเดินทางกลับมาได้ แต่คุณก็ได้แต่มองตาปริบๆดูคนที่เคยเป็นลูกน้องตัวเอง คนที่เคยเป็นองครักษ์คอยพิทักษ์ตัวเอง แต่กลับกลายเป็นว่ามาแย่งพื้นที่ของตัวเอง มาเติบโตมาแซงหน้าตัวเองไป เขาก็เลยรู้สึกสะใจ คุณเห็นไหมคะว่าเหรียญมันมีสองด้านเสมอ ดังนั้นต่างคนก็ต่างฝ่ายสะใจ แต่จริงๆแล้วลึกๆนะคะมีเชื่อว่าทั้งสองฝ่ายก็รู้สึกเจ็บปวดแหละ เพราะว่าสุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็โดนแชร์ความรักออกไปเหมือนกัน โดยที่ว่าคนที่เป็นคนกลางก็อาจจะลอยตัวเหนือปัญหานะคะ เพราะว่าก็เป็นคนที่ตัดสินทุกอย่างดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวหลักเนี่ยแหละ ขึ้นอยู่กับคนกลาง ส่วนคนที่อยู่ทางซ้ายทางขวาเบอร์1หรือเบอร์2หยิกเล็บเจ็บเนื้อก็คือเจ็บด้วยกันทั้งคู่แหละ ลึกๆแล้วก็เสียใจไม่แพ้กันที่สุดท้ายแล้วตัวเองก็ไม่ได้เป็นคนโปรด แค่เพียงคนเดียวตลอดไป แต่มันกลายเป็นว่ามีคนใหม่เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้นะคะ คนใหม่ที่มิได้อ่านรายชื่อไปทั้งหมด3คน อรอนงค์ ประภัสสร ชยุตรา พวกนี้อาจจะคิดว่าตัวเองนั้นสดใหม่ ตัวเองนั้นมีบุญญาบารมีวาสนาดี ตัวเองนั้นจะได้มาเป็นใหญ่ แต่สุดท้ายแล้วในอนาคตนะคะ ก็จะต้องเข้าสู่วงการแบบนี้ก็คือเก่าไปใหม่มา ทุกคนล้วนแล้วต้องผ่านวัฏจักรนี้ไปทั้งสิ้น ดังนั้นในการนี้นะคะเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร แต่โอเคเราต้องยอมรับนะว่าข่าวนี้ก็เรียกได้ว่าทำให้คนที่สนับสนุนเจ้าคุณพระก็ได้ดีใจขึ้นมาบ้างนะคะ เหมือนที่มีได้พูดแหละว่าจริงๆไม่ต้องมีก็ได้ แต่การที่ยังมีอยู่แล้วก็ได้รับเกียรติเขียนข่าวคำว่าพวงมาลาประทาน ก็แสดงว่ายังอยู่ในความเอ็นดู ยังอยู่ในความรัก ที่จะยังคงมีข่าวออกมารวมทั้งทางคุณแม่ปราณีก็ได้รับเกียรติด้วยเช่นกัน ออกงานอยู่เนืองๆ เพื่อนๆเห็นด้วยไหมเอ่ย ดังนั้นในข่าวนี้นะคะ เพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของพระราชินี หรือว่าแฟนคลับของเจ้าคุณพระ ก็สามารถร่วมกันแชร์ความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ